สุดพิเศษเลยค่ะ สามารถเปิดประตูได้จากด้านหน้านี้เลยนะคะ ปิดได้ด้วยค่ะ วันนี้พบกับเซลไมล์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันสีเขียวมะนาว สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวยนะคะ ก็ต้องมีรถสวยๆ แบบนี้นะคะ คันนี้เป็น TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้นะคะ ด้านหน้าค่ะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้ล้อแม็ก เดิมอลลอยจากโรงงานขนาด สิบห้า นิ้วยางปีใหม่ปี ยี่สิบสาม เลยค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวแก้มข้างในตัวค่ะ ตัวนี้พิเศษเลยค่ะ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะ และในส่วนของด้านท้ายนี้ค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ ด้านท้ายนี้พับเบาะเก็บได้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ เริ่มต้นในการหารถครอบครัวแบบนี้นะคะ คันนี้ผ่อนเบาๆ แปดพัน บาทนะคะ เจ็ด ปีเลยค่ะ เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทค่ะ ไปดูด้านในกันต่อค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำ แล้วก็มีกล้องมองหน้า กล้องหน้าคันนี้นะคะ ติดมาจากโรงงานศูนย์โตโยต้าเลยค่ะ มูลค่า สามพัน บาทนะคะ แล้วก็มีจอเชื่อมต่อกับบลูทูธค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ มี สุดพิเศษเลยค่ะ สามารถเปิดประตูได้จากด้านหน้านี้เลยนะคะ ปิดได้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะมากๆค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นหารถในการใช้ในครอบครัวเล็กๆนะคะ คันนี้นะคะเดิมๆโรงงานทั้งคันค่ะ แล้วก็ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรสุดพิเศษเดือนนี้นะคะ วันที่ หก เดือน หก ค่ะ รับไปเลยบัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทค่ะ รถคันนี้นะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ ศูนย์ บาทค่ะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาโดยตรงได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงและทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อยู่ที่ถนนคูขวาหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถมือสองสวยๆ สภาพดีนึกถึงเซลไมล์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ